สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil นะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมจาก Lancome line Idole ค่ะทุกคน ก็เป็นตัว original ของเขาเลยเนาะตัวนี้ ตัวนี้ launch ออกมาขายเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็คือตอนนี้ขายมา สี่ ปีแล้วก็เป็นตัวที่น้องต้าเหนิงเนาะเป็นพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันเลยดีกว่านะคะว่า top note จะมีอะไรบ้าง ระหว่างอ่านโน้ตเดี๋ยวฉีดไว้ก่อนนะคะ top note จะมีลูกแพรเบอร์กามอตแล้วก็ pink pepper middle note จะมี rose jasmine base note จะมี white musk vanilla patchouli แล้วก็ cedar ทุกคนกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ฝนชอบที่สุดใน line ใน line ของอ่า Idole แล้ว ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าชอบออร่าแต่พอได้มาลองตัวเนี้ยฝนรู้สึกว่ากลิ่นมันมีความสว่างกว่าทุกตัวที่ฝนได้ลองนะคะ อย่างตัว lancome ตัวออร่าเนี่ยมันจะมีความหอมแต่มีความหวานอุ่นๆนะคะ เป็นความความหอมที่มีความหวานอุ่นขึ้นมา แต่ตัวนี้จะมีความใส ความหอม ความใสนะคะ ถามถึงความติดทนเนี่ยฝนว่าก็ติดทนนะ ปกติฝนจะชอบฉีดใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะหกชั่วโมงได้เลย แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะสเปรย์มากสเปรย์น้อยด้วยแหละทุกคน ถ้าสเปรย์มากเนี่ยมันก็มันก็จะกลิ่นมันก็จะอยู่กับเรานานใช่ไหมคะ กลิ่นเนี้ยฝนชอบ กลิ่นเปิดเขาจะมี pink pepper ผสมกับลูกแพร แล้วก็มีกลิ่นของ jasmine แล้วก็ rose แซมขึ้นมา ฝนยังไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมีความ patchouli เลยทั้งๆที่ฝนเป็นคนที่แพ้ patchouli ไม่ถูกกับน้ำหอม patchouli นะคะ ก็คือจะจะเวียนหัวแล้วก็อาเจียน แต่กลิ่นเนี้ยเขาทำออกมาได้ลงตัวผสมผสานกันออกมาได้ลงตัว มันเป็นกลิ่นที่ฝนว่ามันกลิ่นมันสดใส มันหอมสดใสหอมสดชื่น คือถ้าใครชอบกุหลาบเนี่ยกลิ่นเนี้ยมันจะมีความความดอกไม้ ความกุหลาบ ความ jasmine ผสมเข้ามา แต่ว่าเป็นกลิ่นกุหลาบที่ใสนะคะ อาจจะด้วยส่วนผสมของเบอร์กามอตด้วยมันเลยทำให้มีความใสๆเย็นๆนะคะ ฝนมองว่ากลิ่นนี้ใช้ตั้งแต่น้องๆม.ปลายเลย น้องๆนักเรียนม.ปลาย ยิงยาวไปจนถึงแบบวัยทำงาน สี่สิบ สี่สิบ กว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูแบบกระชากวัยอะไรขนาดนั้น ก็คือก็คือหอมมากอะทุกคน ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาเป็นน้ำหอมที่ขายดีมาก คือฝนเป็นสาวกน้ำหอมที่มีส่วนผสมของกุหลาบอยู่แล้ว พอได้ลองกลิ่นนี้ก็คือรักเลย ก็คิดว่าลองไปสัก ลองไปสักพักสักครึ่งเดือนก่อนนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราถูกจริตจริงๆ ก็จะซื้อขวดจริงมาใช้แหละ เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย มันหอมแบบมีเสน่ห์ตามแบบฉบับของสาว Lancôme จริงๆทุกคน เมื่อคืนน่ะฝนฉีดฉีดนอนด้วยนะทุกคน ตื่นมาก็ยังมีกลิ่นติดเสื้อเบาๆอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เขา เขาอาจจะกลิ่นเขาอาจจะอยู่ได้ดีกับอากาศเย็นหรือเปล่า เพราะว่าเราก็เปิดแอร์นอนใช่ไหมคะ อืม เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไป test ที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วตัวเนี้ย เออ จริงๆอะ Lancôme Idôle มีหลายตัว แล้วก็ลักษณะ packaging มันจะเหมือนกันมาก ไม่ว่าจะเป็น Lancôme Idôle Aura Nectar ตัว original ตัวนี้ ตัว อุ้ย หลายตัวนะ ตัว Intense ตัว Now อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็คืออาจจะงง เพื่อนๆก็ต้อง อ่า ไปดูโน้ตก่อนดีกว่า ดูโน้ตว่า เฮ้ย มันใช่ที่เราอยากลองหรือเปล่า เผื่อลองผิดลองถูก มีหลายคนแล้วที่ซื้อมาผิด เพราะว่าขวดมันเหมือนกันนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนน่ะ หาข้อมูลก่อนสักนิดนึง แล้วค่อยไปซื้อว่า เฮ้ย มัน มันใช่กลิ่นที่เราอยากได้จริงๆไหม แต่ตัวนี้เป็นตัว original นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Lancôme อ่า Idôle อ่า ธรรมดา ไม่ ไม่ใช่ Nectar ไม่ใช่ออร่า ไม่ใช่ตัว อ่า L'Eau Intense นะคะ ชอบมาก ถามว่ากลิ่นมัน ทุกคนฝนมาต่อแล้วนะ ก็คือฝนมองว่ากลิ่นเนี้ยมันจะมีความคล้ายกับตัว อ่า Bvlgari Bvlgari ตัว Rose Goldea Blossom อี ดี พี ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักที่คุณอุงอิงใช้ แต่ว่าคุณอุงอิงใช้จะใช้เป็นตัว อี ดี ที คอตรงที่คาดมันอ่ะ มันจะเป็นสีขาว อันนั้นคุณอุงอิงใช้ แต่ตัวที่ฝนว่าคล้ายตัว Lancôme ตัวนี้ฝนว่ามันจะคล้ายตัวคอที่คาดสีเขียวอ่ะทุกคนเป็น อ่า Bvlgari Rose Goldea Blossom อี ดี พี กลิ่นนั้นอ่ะก็หอมกุหลาบ แต่ว่าเป็น เป็นหอมกุหลาบบวกกับดอกไม้กลิ่นอื่น เหมือนฝนเคยทำรีวิวไว้เพื่อนๆลอง scroll down ลงไปหาดูก็ได้นะคะทุกคน เป็นกลิ่นที่ทำให้ฝนรู้สึกว่า เฮ้ย มันคล้ายกัน แต่ตัวเนี้ยถามความติดทนตัวนี้ติดทนกว่า เพราะว่ามันมี base ของ patchouli เข้ามานะคะ แต่ตัวนั้นน่ะของ Bvlgari กลิ่นมันจะสดใสแล้วก็แบบสดชื่นชุ่มฉ่ำแบบ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติดทน แต่ว่ากลิ่นก็คือหอมมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน ก็ฝากกด subscribe กดติดตามไว้ให้ฝนด้วยนะคะ ฝนมีน้ำหอมจากมิวมิวอีกประมาณ สาม ตัวนะคะ จะมารีวิวหลังจากคลิปนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้วันไหนนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ